สวัสดีครับผมในคลิปนี้ก็อยู่ใน TikTok บนมือถือนะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการนะครับ ตั้งรหัสผ่านนะครับ หรือว่าเซตรหัสผ่านให้กับบัญชีกันครับผมสำหรับคนที่ยังไม่มีรหัสผ่านหรือ Password นะครับ วิธีการทำนั้นไม่ยากมาดูกันเลย อย่างแรกให้เพื่อนๆเปิด TikTok ขึ้นมาก่อนนะครับ จากนั้นกดไปที่โปรไฟล์ของเรานะครับ ที่อยู่มุมขวาล่างตรงนี้นะครับผม จิ้มไปหนึ่งที แล้วก็ให้กดไปที่เมนูขีดๆสามอันตรงนี้นะครับ ที่ลูกศรชี้
Okay.
จากนั้นให้กดไปที่จัดการบัญชีนะครับ ที่เป็นรูปไอคอนคนอันแรกเลยครับผม และก็ให้กดไปที่รหัสผ่านนะครับ ตรงนี้นะครับ หรือ Password และในหน้านี้นะครับ เขาก็จะส่งรหัสผ่านไปที่อีเมล หรือเบอร์โทรที่เราผูกไว้กับบัญชี TikTok อันนี้นะครับอ่าในตัวอย่างของผมจะเป็นเบอร์โทรนะครับ ผมก็ไปเอารหัส หก ตัวตรงนี้ของทาง TikTok มากรอกได้เลย แต่ถ้าเกิดของใครยังไม่มีรหัสส่งมานะครับ ก็รอประมาณ หนึ่ง นาที แล้วก็กดไปที่ส่งรหัสผ่านอีกครั้งตรงนี้นะครับผม จากนั้นก็นำมากรอกในช่องนี้ให้เรียบร้อย ชึบ และเขาจะเข้ามาที่หน้านี้นะครับ ให้เพื่อนๆใส่รหัสที่เพื่อนๆต้องการลงไปได้เลย โดยที่รหัสนั้นต้องมีความยาวตั้งแต่ แปด ตัวอักษรขึ้นไปนะครับ แล้วก็มีตัวเลขและตัวอักษรผสมกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นตัวอย่างรหัสผ่านที่ดีไว้นะครับ เพื่อนๆก็ลองเอาไปดัดแปลงใช้ดูกันครับผม ถ้าเกิดรหัสผ่านของเราใช้ได้นะครับ มันก็จะขึ้นติ๊กถูก สอง อันตรงนี้ และปุ่มถัดไปก็จะกดได้แบบนี้ ให้เพื่อนๆกดลงไปได้เลย และเพียงเท่านี้นะครับ รหัสผ่านของเราก็จะถูกตั้งเรียบร้อยแล้วนั่นเอง ต่อไปนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเอาอีเมลหรือเบอร์โทรนะครับ ไปล็อกอินกับรหัสผ่านที่เราตั้งไว้เมื่อกี้ได้เลย โอเค ลองนำไปทำกันดูนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิป และก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ